สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็ พามาเดินดูรอบดักปลานะครับว่าจะไม่ลงนะครับแต่พอ ไม่ลงนะครับแต่ พามาเดินดูดูได้ครับ นี่ครับ โคลนมัน หล่มมากนะครับ เกือบ ครึ่งบูทผมนะครับนี่ครับ ถ้าใส่ถุงเท้าลง กลัวหอยครับหอยเชอรี่หอยคันนะครับ ผมเลยไม่ลงครับนะครับ เมื่อวานนี้ครับผมลงคลิป นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่เข้ารอบเขาตรงนี้ครับนี่รอบเขานะครับ ไม่ใช่ของผมครับ ของเพื่อนบ้านกันนะครับนี่ครับ มีปลาปลาเข้าอยู่นะครับรอบของเขา ผมก็แค่มาลงคลิปนะครับ นี่ครับ ปลา ของผมอยู่ฝั่งโน้นครับเดี๋ยวผม เดินไปยกดูดูของเขาก่อนนะครับนี่ของเขานะครับนี่ครับ อืมโอ้มีแต่หอยเชอรี่ครับก็มีปลาปลาช่อนครับ ปลาตัวเล็กๆนะครับเพราะว่ามันลงมา นี่ครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ครับดิ้นไปดิ้นมา นี่ครับ ปลาช่อนปลาหมอตัวเล็กครับตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลาช่อนเล็กครับ ครับดิ้นไปดิ้นมานี่ครับ ดิ้นดองๆ <laughs> นี่ครับเยอะมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ แฟนผมไม่ค่อยชอบกินปลาครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อืม ปลาหมอครับผมไปก็ไม่ไปทำอะไรครับ <laughs> ไปก็ไป ไปปล่อยตัวเล็ก ครับ เอาไปเขาก็ไปทำกับข้าวกินนะครับ ทอดนะครับ ถ้าคนขยันแล่เนี่ยก็ตากแดดนะครับตากแดดแล้วก็เอามาทอดกินนะครับ อร่อย หรือว่าทำ น้ำพริกนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มาดูนะครับตอนเย็น ก็เลยมาเดินดูหน่อย ครับ เป็นปลาดิ้นครับมันดิ้น ในรอบหรือว่ามันดิ้นตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่คือรอบของผมนะครับอันนี้ของเขาครับ ไม่มีปลาถ้ามีปลาจะดิ้นแรงครับ ดิ้นดึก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  ไม่เข้าครับนะครับ รอบนี้ซื้อใหม่มาตั้งแต่ซื้อใหม่ยังไม่เข้าเลยครับ โน่นครับรอบผม ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับ ไม่ลงครับ ปีนี้มีปลาเยอะนะครับปีที่แล้วไม่ ไม่มีนะครับ เพราะว่าบ้านผมฝนตกบ่อย เลยมีปลาเยอะนะ ถ้าฝนตกบ่อยน้ำหลากก็มีปลา มันดิ้นตรงไหนครับดิ้นในรอบผมเปล่า ไม่ใช่นะครับนอกรอบ ครับ รอเขาสูบครับ เขาจะสูบน้ำตรงนี้ใส่ใส่ในสวนเขานี่ครับ แล้วก็น้ำก็จะลดลงนะครับ น้ำลดปลาก็จะหาที่อยู่ใหม่ นะครับ ปลาก็จะคาน ไปอยู่ที่ดองใหญ่นะครับนี่ก็เอารอบมาใส่นี่มันก็จะเข้ารอบนะครับ นี่แล้วเขาก็สูบครับนี่ครับ ทางเขา นี่ครับ ฟังเสียงปลาเสียงดิ้นครับแต่มันดิ้นในรอบผมหรือเปล่าผมได้เดินไปดูนะครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ตะข่ายครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับถ้าคลิปถูกใจนะครับ อืม ใส่ในรอบผมแน่ๆเลยครับเพราะว่ามันดิ้นสองครั้งนะ ดู ไปดูไหมครับ <laughs> จะเดินก็ต้องเดินไปเนี่ยโอ้โห เดินลำบากมากเลย ไปดูนะครับไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่ครับโอ้โห ถ้าตอข้าวเน่า ก็ยิ่ง ลึกนะครับนี่ครับ นี่ตอข้าวเน่าละ เลยไม่อยาก <laughs> อยากเดินครับเหนื่อยนะครับ เพื่อนถูกรอบผมนะครับ ถ้าถูกผมก็ จะไปเอาที่ใส่มาใส่นะครับผม ไม่ได้เอาที่ใส่ไม่รู้เห็นปลาดิ้นนะครับ ร่วมดิ้นในรอบแล้วดิ้น นี่ครับรอบผมครับ อืมไม่เข้านะครับ ใส่มันดิ้นอยู่ข้างนอกครับ ไม่ถูก โอ้ น้ำลึกครับลึก กลับครับกลับ เดินกลับ เดี๋ยวไปทางนี้ครับ ทางนี้ไม่ลึก นี่ครับ ครับ ไม่ถูกปลานะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ผมไม่ถูก นี่ครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ